บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมัทธิว บทที่ 20 ข้อ 17 ถึง 28 เวลานั้น พระเยซูเจ้ากำลังเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงพาเฉพาะอัครสาวก12 คนออกไป แล้วตรัสแก่เขาขณะเดินทางว่า บัดนี้ พวกเรากำลังขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม บุตรแห่งมนุษย์จะถูกมอบแก่บรรดาหัวหน้าสมณะ และบรรดาธรรมจารย์ เขาจะถูกตัดสินประหารชีวิต และจะถูกมอบให้คนต่างชาติสบประมาทเยาะเย้ยโบยตีและนำไปตรึงกางเขน แต่ในวันที่3บุตรแห่งมนุษย์จะกลับคืนชีพ มารดาของบุตรเซเบดีเข้ามาเฝ้าพระองค์พร้อมกับบุตรนางกราบลงทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระองค์ พระองค์จึงตรัสถามนางว่า ท่านต้องการอะไร นางทูลว่า ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้บุตรทั้งสองคนของข้าพเจ้า นั่งข้างขวาคนหนึ่ง นั่งข้างซ้ายคนหนึ่ง ในพระอาณาจักรของพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่าท่านไม่รู้ว่ากำลังขออะไร ท่านดื่มถ้วยซึ่งเราจะดื่มได้หรือไม่ เขาทั้งสองทูลตอบว่า ได้พระเจ้าข้า พระองค์ตรัสกับเขาว่าท่านจะดื่มถ้วยของเรา แต่ การที่จะนั่งข้างขวาหรือข้างซ้ายของเรานั้น ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะให้ แต่สงวนไว้สำหรับผู้ที่พระบิดาของเราทรงจัดเตรียมไว้ เมื่อได้ยินดังนั้น อัครสาวกอีก10 คน รู้สึกโกรธพี่น้องสองคนนั้น พระเยซูเจ้าจึงทรงเรียกทุกคนมาพบ ตรัสว่า ท่านทั้งหลายย่อมรู้ว่า คนต่างชาติที่เป็นหัวหน้าย่อมเป็นเจ้านายเหนือผู้อื่น และผู้ใหญ่ย่อมใช้อำนาจบังคับแต่ท่านทั้งหลายไม่ควรเป็นเช่นนั้น ผู้ที่ปรารถนาจะเป็นใหญ่จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น และผู้ใดที่ปรารถนาจะเป็นคนที่หนึ่ง ในบรรดาท่านทั้งหลาย ก็จงทำตนเป็นผู้รับใช้เหมือนกับที่บุตรแห่งมนุษย์มิได้มาเพื่อให้ผู้อื่นรับใช้ แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่น และ มอบชีวิตของตนเป็นสินไถ่เพื่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย